กดติดตามให้เจ้านายด้วยนะครับ
เราจะมา
มา
ดูเจ้านายกินยากันนะคะ
ฉีดเอง ป้ามาฉีดเอง
นี่ มีทั้งหมด3ตัวนะคะ
ครับลูก
เป็นยา ฆ่าเชื้อแล้วก็เป็นยาลดน้ำมูกนะคะ เจ้านายจะมากินยาให้เพื่อนๆดูแล้วนะ เดี๋ยวรออีกตัวหนึ่งไอ
ไอ
ยาแก้ไอ
ด้วย
สีสวยมากเลย
พร้อมแล้ว เอาตัวไหนก่อน เอาสีอะไรก่อน
สีเสร็จแล้วก่อนครับ
นี่
อันนี้ก่อนอ่านกินเลย
โอเค 1 2 3เพื่อนๆดูนะ
อ่านนะครับ
ก่อนกินต้องเตรียมน้ำหรือยัง
มีแล้วเตรียมเลยกินเลยดูเข้าไป ดู อันที่หนึ่งวางไว้อันที่สองสีชมพูเออ อันที่สองสีชมพู เก่งมากเลยหรือคุณหมอ บอกอย่างนี้
เติมต่อ เติมพลังต่อ
ไม่เป็นไร อันนี้มาสุดท้ายละสุดท้ายละหนึ่ง
อันที่ 3เลยเพื่อนๆรอดูอยู่
สองสาม
โอ้โห
หมดเลย
สุดยอด
น้ำ ก็ให้กินนะโอ้ย
<laughs>
แล้วเขาจะ
แล้วก็จะสบายตัวและกินยาเรียบร้อย
สบายตัวไม่ไอ ดีขึ้นนะครับตั้งแต่เมื่อวานไอเยอะมากวันนี้เมื่อวานกินยาไป2 มื้อเช้า
เพราะว่าตอนนี้
นี่มีหรือ
เย็น
เด็กๆเป็น RSV เยอะมากนะคะ
เปล่านี่อันนี้ของ
อันนี้นิดนึงอันนี้ขอนี้นิดนึงขอนี้นิดนึง ซีเทคอันนี้ซีเทคครับนี่ขอนี้นิดนึง
ที่เขตอะไร
มีเบิร์ดด้วยเหรอลูก
มันคืออะไร
ตัวหวานนี่ลูก
โอเค
ของใคร
ของน้องนายขอนิดนึงนะคะ
ใช่ไหม ตัวนี้ตัวหวานตัวนี้เขาจะชอบกินมากอร่อย
ซีเทคหอมอร่อย
หอมอร่อย นะ
ใครที่เริ่มมีน้ำมูกนิดๆนะคะ
นี่
คุณหมอบอกว่าให้กินซีเทคได้เลยเพราะว่าจะได้ป้องกันไม่ให้น้องเป็นเยอะนะคะ
<laughs> ครับ
กินดีๆสิคะลูก
กินดีๆครับกระโดดดีๆ วันนี้เจ้านายก็มาทานยาครบทั้งหมด3ตัวเนาะ
3ตัวแล
จริงๆอันเนี้ยซีเทคให้
้ว
ป้าบ้าจะอะไรไม่ไอแล้ว
กินก่อนนอน แต่กี้ขอกินนิดนึงก็เลยให้กินหน่อยนึงอันนี้กินก่อนนอนนะครับ
บอกเพื่อนๆก่อนบอกเพื่อนๆก่อนว่า
ไม่ได้แล้ว ลืมกินยานะ
อย่าลืมกินยานะครับ
กินแล้วจะได้หายเร็วๆใช่ไหมครับ
แล้วก็เป็นไงคะ
กินตามคำสั่งคุณหมอครับ
แข็งแรง
แข็งแรงนะ
จะได้แข็งแรงเหรอ กินยาเองด้วยใช่ไหมคะ
ต้องไม่ไอ
ใช่แล้วก็ล้างหมูด้วยนะเมื่อเช้าล้างหมูให้แล้วล้างหมูเช้าเย็นเช้ากลางวันเย็นเลยครับ
ล้างจมูกด้วย ลากันไปก่อนนะคะ
ครับผม บ๊ายบาย